หนึ่งเมื่อกี้พูดถึงสสของเพื่อไทย ไปดูสสของก้าวไกลบ้างทีแรกเนี่ยคนมองว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่าท่านนี้เนี่ยอภิปรายคราวที่แล้วเปิดข้อมูลใหม่มาด้วยพยานหลักฐานใหม่เรียกว่ามีใบเสร็จมาเลยอะ เรื่องทหาร ไอ โอ ปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรหลายคนบอกผิดหวังคือด้วยน้ำเสียงท่าทางยังคงดุดันเหมือนเดิมมีวาทกรรมเจ็บแสบเหมือนเดิมแต่เนื้อหาของคุณวิโรจน์ไม่ว้าวเพราะว่าข้อมูลที่คุณวิโรจน์อภิปรายเรื่องวัคซีนเป็นสิ่งที่ซ้ำกับที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเคยไลฟ์ไปแล้วแล้วเอาจริงๆข้อมูลของคุณธนาธรตอนนั้นดุเดือดกว่านี้ล่อแหลมกว่านี้ แล้วกลายเป็นว่าคุณวิโรจน์อภิปรายด้วยการอ่านเอกสารตั้งแต่ต้นจนจบ จนประธานยังต้องท้วงติงคือไม่ได้ห้ามนะแต่ท้วงติงบอกว่าเอาจริงๆนะ พอดีว่านี่เป็นข้อบังคับประชุมสภาอันใหม่ถ้าเป็นข้อบังคับประชุมสภาอันเก่าเนี่ยผิดข้อบังคับ สมัยก่อนเนี่ย การอภิปรายเนี่ยข้อบังคับเขียนไว้เลยว่าห้ามอ่านเอกสารฮะให้ดูได้นิดหน่อยแต่ไม่ใช่มาไล่อ่านเอาแต่เมื่อวานนี้เป็นการอ่านทั้งหมดหลายคนถึงขนาดตั้งข้อสงสัยว่าจริงๆข้อมูลที่คุณวิโรจน์เตรียมไว้ส่วนตัวเองไม่ใช่อันนี้หรือเปล่าเตรียมที่จะต้องอภิปรายหัวข้ออื่นแต่โดนสั่งการบ้านมาจากใครให้รับหน้าที่ในการอภิปรายอันนี้แล้วโดนสลับคิวขึ้นมาก่อนทั้งๆที่จริงๆน่าจะเป็นไฮไลท์วันหลังๆแต่เพราะว่าการอภิปรายมันจืดจนต้องเอาคนเด็ดๆขึ้นมาแต่กลายเป็นว่ามันไม่ว้าวนะครับ คุณวิโรจน์เนี่ยได้อภิปรายเรื่องวัคซีนโดยพุ่งเป้าไปที่พลเอกประยุทธ์บอกว่ากล้าพูดได้ยังไงว่าให้ประชาชนอยู่บ้าน สิบสี่สิบห้า วันทั้งที่การระบาดเกิดจากความบกพร่องของตัวเองอย่าพูดเลยว่าไทยเป็นประเทศแรกๆที่ได้รับวัคซีนหลายประเทศตอนนี้เขาฉีดเข็มแรกกันไปแล้ว ไทยมีผู้ติดเชื้อน้อยจึงไม่ต้องเร่งฉีดอ้างแบบนี้หรือแล้วก็ตั้งคำถามว่าประเทศที่ฉีดวัคซีนแล้วจะกล้ามาประเทศไทยที่ยังไม่ฉีดวัคซีนได้อย่างไร จุดนี้เนี่ยโดนคนท้วงติงเยอะว่าอ้าว ถ้าประเทศที่ฉีดวัคซีนแล้วเขาก็ต้องกล้ามาสิในเมื่อตัวเขามีภูมิคุ้มกันแล้วไงถูกไหมฮะ คนก็เลยงง อ่ะต่อคุณวิโรจน์บอกว่าคุณกล้ามานั่งหัวโต๊ะสบคได้ยังไงไปทำหน้าที่ชงกาแฟเถอะคนอย่างพลเอกประยุทธ์ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนบริหารวัคซีนโดยมีวิสัยทัศน์ว่าถ้าได้ก็ดีถ้าไม่มีก็ตาย หลังจากนั้นคุณวิโรจน์ก็เปลี่ยนเป้ามาอภิปรายที่คุณอนุทินชาญวีรกูลฮะ โดยมีวาทกรรมคำว่าแผนกระจุกวัคซีนทำลายชาติ คุณวิโรจน์บอกว่าคุณอนุทินมีพฤติกรรมกลับกลอกเชื่อไม่ได้ อธิบายให้ชัดเจนหน่อยว่าแผนการฉีดวัคซีนเป็นยังไงทำไมไทยละเลยไม่ขอวัคซีนจากโควัค แล้วไปเสียเงินซื้อเอาเอง แล้วก็โต้ที่คุณอนุทินออกมาระบุว่าไม่ซื้อไฟเซอร์เพราะหลายประเทศฉีดแล้วมีคนตายไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นหนูทดลองยา ซึ่งการที่บอกว่าไทยไม่เข้าเกณฑ์รับวัคซีนโควัคเพราะว่าเราไม่ใช่ประเทศยากจนฟังไม่ขึ้นเพราะแคนาดากับจีนร่ำรวยยังเข้าโครงการนี้เลยแล้วอย่าอ้างว่าโควัคแพงเพราะออกมาถูกกว่าชิโนแวคที่ซื้อมาสองล้านโดสอีกโกหกประชาชนทำไมทำไมผูกขาดกับแอสตราเซเนกาอย่างเดียว ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วอาการที่บอกว่าฉีดไฟเซอร์แล้วปากเบี้ยวแพ้รุนแรงนั้นไม่ใช่ข้อมูลจริงเอามาหลอกลวง ข่าวลือพวกนี้เป็นข่าวปลอม เหตุใดเราจึงเอาชีวิตคนไทยหกสิบกว่าล้านคนไปผูกขาดกับสยามไบโอไซน์ ซึ่งตรงนี้แหละคุณผู้ชมอันนี้มันบิดเบือนละเพราะว่า ตกลงคือเขาเอาหกสิบล้านคนเนี่ยไปซื้อจากแอสตราเซเนกานะไม่ใช่ซื้อจากสยามไบโอไซน์ซื้อจากแอสตราเซเนกาแต่แอสตราเซเนกาเนี่ย เขาต้องหาแหล่งผลิตในภูมิภาคต่างๆแล้วเขาจ้างสยามไบโอไซน์ในประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในการผลิตให้กับอาเซียนไม่ใช่ให้ประเทศตัวเองอย่างเดียวซึ่งตรงนี้หลังจากที่คุณวิโรจน์อภิปรายเสร็จเนี่ยคุณหมอกระทรวงสาธารณสุขตั้งโต๊ะแถลงที่สภาเลยแล้วเอาเอกสารมาโชว์ว่านี่คือหลักฐานว่าแอสตราเซเนกาเป็นคนเลือกสยามไบโอไซน์ให้เป็นฐานในการผลิตซึ่งในการแถลงของคุณหมอคุณวิโรจน์ก็เข้าไปจดด้วยนะครับ ทีนี้คุณวิโรจน์พอพูดถึงตรงสยามไบโอไซน์ก็ถูกประท้วงอย่างหนักจากสสทั้งภูมิใจไทยและพลังประชารัฐนะครับ แล้วคุณวิโรจน์พยายามบอกว่าให้คุณอนุทินเอาสัญญามาเปิดเผยอย่าอ้างว่าถ้าเปิดแล้วจะถูกคู่สัญญายกเลิกเป็นการโกหกประเทศอื่นก็เปิดเผยสัญญาได้ทั้งนั้นเขาก็ทำสัญญากับแอสตราเซเนกาเหมือนกันไม่เห็นจะยกเลิกเลย แล้วก็บอกว่ากล้าที่จะเป็นปรสิตเหลือบลิ้นไรโหนใช้สถาบันเป็นเกราะป้องกันบาปมหันต์ที่ก่อกรรมทำเข็ญไว้พอพูดถึงตรงนี้ถูกประท้วงหนักขอให้ถอนคำพูดแต่คุณวิโรจน์ไม่ถอน คุณศิระเจนจาคะบอกว่าถ้าไม่ถอนจะเดินไปนั่งข้างๆคุณศิระเดินไปจริงๆแต่ยังไม่ถึงตัวคุณวิโรจน์คุณศิระก็เดินกลับเองฮะสสภูมิใจไทยคนหนึ่งลุกขึ้นมาประท้วงอภิปรายบอกว่าสรุปว่าถ้าไม่ซื้อวัคซีนจากสยามไบโอไซน์แต่ไปซื้อกับไทยซัมมิตก็คงจะไม่มีปัญหาใช่ไหม เออซึ่งปรากฏว่าจังหวะนั้นนี่ฮาครืนกันทั้งสภาคุณวิโรจน์ก็อภิปรายต่อนะครับบอกว่าคนอย่างอนุทินและนายกรัฐมนตรีแค่ให้เดินเฉียดใกล้หายใจร่วมกันก็หมดอาลัยตายอยากแล้วจึงไม่อาจให้ทำหน้าที่ต่อไปได้ฟังเสียงคุณวิโรจน์ดูครับ
นี้ฉีดวัคซีนล่าช้าไปกี่วันแล้วฉีดวัคซีนล่าช้าไปกี่ชั่วโมงแล้ว และยังจะช้าไปอีกเมื่อไหร่นี่คือความผิดฉกรรจ์ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและผอ.สบคและนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทั้งคู่จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ และวันนี้ท่านประธานครับผมต้องขอโทษขอโทษเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยที่อาจจะต้องใส่แมสสองชั้นเพราะอีกสักพักอาจจะมีกลิ่นหนูตายคุ้งสภา ผมต้องถามพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้บังคับบัญชาของนายอนุทินว่ากล้าเชื่อในสิ่งที่นายอนุทินพูดเอาไว้หรือเปล่าว่าจะฉีดวัคซีนได้ถึงเดือนละสิบล้านโดส ประชาชนเขาอยากรู้ใจจะขาดครับท่านประธานว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะกลับมาทำมาหากินได้ตามปกติเมื่อไหร่เขาจะได้มีเงินรายได้มาใช้หนี้ที่สุมหัวเขาอยู่ในทุกวันนี้ ถ้าพลเอกประยุทธ์เชื่อในสิ่งที่นายอนุทินพูดทั้งคู่ก็ให้สัญญาให้คำมั่นกลางสภาเลยถ้าทำไม่ได้จะได้ออกทั้งคู่ทั้งหัวหน้าและลูกน้อง
อืมคนวิโรจน์ก็บอกแบบนี้เลยด้วยลีลาดุเดือดตามสไตล์ของแกนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งถูกอภิปรายในเรื่องนี้ก็ลุกขึ้นชี้แจงโดยพลเอกประยุทธ์บอกว่ายืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้นั่งรอเฉยๆทำงานเช้าชามเย็นชามไม่อยากให้เอาเรื่องนี้มาเป็นปัญหาทางการเมืองมันต้องระมัดระวังและต้องรับผิดชอบด้วยถ้าอะไรที่เขาตกลงกันไว้แล้วแล้วอยู่ดีมันพลิกสาเหตุถ้ามันมาจากตรงนี้คนพูดก็ต้องรับผิดชอบและบอกว่าให้เห็นใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เขาทำงานด้วย พลเอกประยุทธ์บอกว่าอะไรที่ทำให้เกิดปัญหาขอร้องว่าอย่าพูดอีกเลยตอบท่านด้วยความสบายใจและยืนยันว่าทำดีที่สุดที่ทำได้ในเวลานี้แล้วในอนาคตถ้าสถานการณ์ดีกว่านี้ก็อาจทำได้ดีกว่านี้ การพูดมันพูดง่ายแต่ในช่วงโควิดทำงานจริงเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนพูดพูดเร็วดูดีดูเก่งลองมาทำเองดูไหมจะได้รู้ว่าเป็นยังไงแต่ย้ำว่ารัฐบาลไม่เคยนิ่งนอนใจ พิจารณาอย่างรอบคอบที่สุดเพื่อให้ได้วัคซีนที่ปลอดภัยที่สุด แล้วพลเอกประยุทธ์ก็บอกนะครับว่า มีการยืนยันจากสถาบันจากต่างประเทศระบุว่าการใช้หน้ากากอนามัยสามารถป้องกันได้ถึง เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องใช้ให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพึ่งพาหลายๆอย่างไปพร้อมกันแต่ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ประกาศข่าวว่ามีเรื่องน่ายินดีคือไทยสามารถฉีดวัคซีนทดลองในมนุษย์ได้แล้วอันนี้หมายถึงวัคซีนที่เราผลิตเองเลยนะวิจัยเองไม่ใช่ส่วนที่แอสตราเซเนกาจ้างสยามไบโอไซน์นะอันนี้หมายถึงที่ไทยเราทำตั้งแต่ต้นน้ำเลยฮะเราดำเนินการมาถึงระดับที่ผ่านการทดลองในสัตว์กำลังจะเริ่มทดลองในมนุษย์เฟสแรกหนึ่งมีนาคมแล้วจะทดลองกับอาสาสมัครสองร้อยสิบคนอันนี้เป็นวัคซีนของมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมมือกับสถาบันวัคซีนแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขและองค์การเภสัชกรรม ซึ่งเป็นวัคซีนแบบเทคโนโลยีเชื้อตายซึ่งความปลอดภัยสูงผลข้างเคียงน้อยเก็บรักษาได้ง่าย น่าจะผลิตได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านเข็มต่อปี ลองฟังเสียงพลเอกประยุทธ์ดูครับ
รัฐบาลไม่เคยไม่เคยชักช้าหรอกครับ คือไม่ใช่ทำงานปั๊บแล้วสั่งปุ๊บแล้วออกปุ๊บวันนี้มันไม่ได้หรอกการเจรจาการพูดคุยการลงนามสัญญาอะไรต่างๆมันก็ต้องทยอยมาถ้าไม่ทำแบบนี้ไอ้ที่เซ็นมามันก็ไม่ได้เซ็นอยู่ดี มันไม่ทำเมื่อวานนี้แล้วมาเซ็นวันนี้เมื่อไหร่ มันต้องเจรจามาต่อเรื่องนะครับเราได้เริ่มตั้งแต่แรกๆแล้วที่มีการหารือในสบคมาแล้วนะครับกราบเรียนเพื่อทราบพูดแต่มันง่ายนะลองไปทำดูเองก็จะรู้มันเป็นยังไงนะพูดแต่มัน มันปุ๊บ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 มันก็ดูเร็วอะนะ ดูดีดูเก่ง นะไม่เคยนิ่งนอนใจนะครับเราต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบในการเลือกวัคซีนที่ปลอดภัยเหมาะสมประเทศไทยเรื่องสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทุกคนต้อง น่าจะดีกับผมไปด้วยข่าวดีเรื่องไทยสามารถทดลองฉีดวัคซีนของไทยเองเฟสหนึ่งในมนุษย์ในมนุษย์ได้แล้ว นะครับเริ่มเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นายกรัฐมนตรีก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าท่านที่ดูมีอารมณ์มากกว่านายกรัฐมนตรีคือท่านที่โดนกล่าวหาโดยตรงเลยก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลฮะทั้งในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณอนุทินเนี่ยลุกขึ้นพูดบอกว่าตอนแรกเตรียมข้อมูลมามากมายนะแต่พอเจอคำว่าสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลแล้วคนที่เข้าคุณสมบัตินี้เอามาใช้ในสภาอันทรงเกียรติกล่าวคำโกหกคำโตให้ประชาชนสับสนโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาดร้ายแรง ข้อมูลที่คุณเอามาเนี่ยเป็นข้อมูลที่คุณหามาจากโซเชียลมีเดียไม่มีการพิสูจน์ให้เห็นชัดว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรคุณกลับเอามาเผยแพร่แล้วบอกว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นคนน่ารังเกียจอยู่ใกล้ๆยังไม่อยากอยู่ด้วยเมื่อสักครู่เจอที่ห้องน้ำแทบจะกราบถึงอก ถ้าผมบอกบ้างล่ะว่าขึ้นมาบนนี้ผมต้องรีบเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดตรงเน็กไทที่เมื่อกี้มากราบถึงอกเนี่ยท่านจะรู้สึกยังไง คุณอนุทินบอกต่อด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเดือนนี้แหละนะฮะวันที่ยี่สิบสี่เขาบอกไปแล้ววัคซีนล็อตแรกจะมาถึง สองแสน โดสภายในมีนาล็อตที่สองมาอีก แปดแสน โดสเมษามาอีกหนึ่งล้านโดสสามล็อตนี้รวมเป็นสองล้านโดสจากชิโนแวค และปลายเดือนพฤษภาหรือต้นเดือนมิถุนาก็จะมีวัคซีนล็อตใหญ่ที่ผลิตโดยสยามไบโอไซน์อันนี้เป็นเทคโนโลยีของ แอสตราเซเนกา ซึ่งเราก็จะเริ่มฉีดให้คนไทยได้ตั้งแต่ประมาณปลายกุมภาถึงต้นมีนานี่แหละไม่ได้เอ้อระเหยลอยชายตั้งแต่มีเรื่องโควิดในหัวก็คิดคำว่าวัคซีนขึ้นมาเลยเป็นเหตุให้สถาบันวัคซีนได้รับการสนับสนุนงบถึง สามพัน ล้านบาท กล้าพูดหรือไม่ว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาไม่มีคุณภาพก่อนเขาจะจำหน่ายให้เราเนี่ยเขาผ่านกระบวนการทดสอบมากมายและยังประสานแนะนำรัฐบาลมาว่ามีเทคโนโลยีการผลิตวัคซีนที่เหมาะกับไทยถ้าไทยได้เป็นฐานการผลิตจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการช่วยเหลือมนุษยชาติในกลุ่มอาเซียนไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียว คุณอนุทินย้ำว่าแอสตราเซเนกาไม่ได้เลือกสยามไบโอไซน์ก่อนก่อนเขาจะเลือกเขาได้เข้ามาดูทุกบริษัทยาในประเทศไทยแต่สุดท้ายแล้วเขาเลือกสยามไบโอไซน์เพราะเทคโนโลยีการผลิตชีววัตถุที่สยามไบโอไซน์ทำมันมีความคงที่สอดคล้องกับเทคโนโลยีของเขาจึงได้เลือกอันนี้ และคุณอนุทินก็บอกว่าไทยเป็นประเทศเดียวที่มีวัคซีนถึงหกสิบสามล้านโดสครอบคลุมเพียงพอดูแลกลุ่มเสี่ยงต่างๆไม่เที่ยวไปหาข่าวร้ายลบหลู่ดูหมิ่นบั่นทอนกำลังใจคนทำงาน แล้วที่มาบอกว่าหนูตายมันก็เน่าเหม็นพอๆกับกลิ่นปากเหม็นนั่นแหละ เชื่อว่าตัวเองทำประโยชน์ให้ประเทศและประชาชนได้มากกว่าเอาไว้คุณลองมีโอกาสได้เข้ามาก่อนแล้วค่อยพิสูจน์กันพูดตรงนี้แหละดุจังอยู่ข้างนอกแล้วก็ยิ้มใส่ลองฟังเสียงคุณอนุทินดูครับ
ให้คำยืนยันครับ ว่าภายในเดือน กุมภาพันธ์ วัคซีน ล็อตแรกจะมาถึงเมืองไทย และจะพยายามฉีดให้เร็วที่สุด ผมขอให้คำยืนยันครับว่า ภายในเดือนมีนาคม วัคซีนล็อตที่สองจะมาถึงเมืองไทย แปดแสนโดส กุมภาพันธ์ สองแสนโดสนะครับ ขออภัยไม่ได้บอกจำนวน ภายในเดือนเมษายน วัคซีนล็อตที่สามอีกหนึ่งล้านโดส จะมาถึงเมืองไทย ภายในปลายเดือน พฤษภาคม หรือต้นมิถุนายน วัคซีนที่ผลิตในประเทศไทย แต่ยี่ห้อ แอสตราเซเนกา นะครับ ไม่ใช่ยี่ห้อสยามไบโอไซเอนซ์ จะทำการส่งและได้รับการนำไปฉีดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย จนครบถ้วน
อืมอ่ะทีนี้พอหลังจากที่คุณอนุทินอภิชี้แจงตรงนี้เสร็จเนี่ยนะครับบรรดาคุณหมอสถาบันวัคซีนแห่งชาตินะคุณหมอนครเปรมศรีคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคปลัดกระทรวงสาธารณสุขสามท่านนี้เป็นคีย์แมนหลักในการตั้งโต๊ะแถลงที่สภาเลยเพราะบอกว่าข้อมูลที่มีการอภิปรายในสภาบิดเบือนจากความจริงไปเยอะมากชี้แจงทีละประเด็นทีละประเด็นสำคัญก็คือมีเอกสารหลักฐานหนังสือจดหมายจากแอสตราเซเนกามาโชว์ฮะว่าเขาเป็นคนเลือกสยามไบโอไซน์ในการเป็นฐานการผลิตของเขา แต่ว่าคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรซึ่งก็เข้าไปฟังคุณหมอด้วยเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงหลังจากนั้นบอกว่าหนังสือฉบับนั้นมีข้อสังเกตว่าลงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์หนึ่งวันก่อนมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจทำไมอยู่ดีๆเห็นว่าตกลงกันไว้ตั้งแต่ปีหกปีหกสามเพิ่งจะทำหนังสืออันนี้มาก่อนอภิปรายแค่หนึ่งวันแปลกไหม อ่าแล้วคุณวิโรจน์เนี่ยก็ยังพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าขอแก้ข่าวนะที่คุณอนุทินมาบอกว่าผมเนี่ยบอกว่าตัวบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขทำงานแบบลอยชายคือไม่ใช่หมายถึงตัวรัฐมนตรีตัวบุคลากรสาธารณสุขทุกท่านเนี่ยผมเข้าใจว่าทำงานหนักทั้งนั้น แล้วคุณวิโรจน์ก็ได้พูดถึงเรื่องกราบแทบอกที่คุณอนุทินบอกบอกว่าความจริงคือเป็นการเดินสวนกันปกติในห้องน้ำเฉยๆแล้วทางเดินมันแคบ ก็เลยเดินเฉียดกันตอนไหว้ไม่ได้เรียกว่ากราบแทบอกซะหน่อยเป็นการไหว้ตามมารยาทคนไทยเท่านั้นเองคุณอนุทินก็อย่าเพิ่งเอาเน็กไทไปซักก็แล้วกัน ก็อยู่กระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วนี่เอาไปให้หมอเขาตรวจ ดี เอ็น เอ สิว่ามีขี้มือผมหรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยขอให้ออกมาขอโทษผมด้วยคุณวิโรจน์ก็บอกแบบนี้นะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ